สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจอีกด้านของเรื่องราวที่คุณเคย วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าพุทธประวัติในแบบที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ แต่เราจะคุยกันถึงเรื่องของครอบครัว และวงตระกูลของบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก ใช่ครับ เราจะพูดถึงราชวงศ์ศากยะ และพยายามจะสืบสาวไปให้ถึงที่สุดว่า ทุกวันนี้ยังมีใครบ้างที่สืบเชื้อสายมาจากครอบครัวนี้โดยตรง รวมถึงในประเทศไทยด้วย
ย้อนกลับไปตอนที่พระเจ้าวิทูลทพะ สั่งให้ทหารฆ่าล้างวงศากยะทุกคน ตระกูลของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่เด็กทารกที่ยังดื่มนม ไปจนถึงคนชรา โดยมีเป้าหมายคือ ไม่ให้มีใครรอดชีวิตไปได้เลย เลือดของชาวศากยะไหลนองไปทั่วทั้งเมือง จนกลายเป็นแม่น้ำสายเล็กๆ โศกนาฏกรรมครั้งนี้โหดร้ายเกินกว่าจะจินตนาการได้ วงตระกูลที่เคยยิ่งใหญ่ และภาคภูมิใจในสายเลือดของตนเอง ถูกทำลายล้างจนแทบสิ้นซากในเวลาเพียงไม่นาน ความหยิ่งทะนงในชาติกำเนิดที่ไม่ยอมเกี่ยวดองกับคนนอก และการตัดสินใจโกหก เพื่อรักษาหน้าตาในวันนั้น ได้นำมาซึ่งจุดจบที่น่าสยดสยองที่สุด
แต่มันจบแค่นั้นจริง ๆ หรือ ไม่มีใครรอดเลยแม้แต่คนเดียวจริงหรือคำตอบคือไม่ครับ ในท่ามกลางความโกลาหลและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั้น ยังมีชาวศากยะบางส่วนที่สามารถหลบหนีออกมาได้ทัน พวกเขาคือกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงณเวลานั้น หรืออาจจะเป็นกลุ่มที่ต่อสู้จนสามารถตีฝ่าวงล้อมออกมาได้ พวกเขาต้องทิ้งบ้านเกิด ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง และกลายเป็นผู้ลี้ภัยที่ต้องกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง การล่มสลายของกรุงกบิลพัสจึงไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวทั้งหมด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของเหล่าผู้รอดชีวิต พวกเขาคือรากที่เหลืออยู่ของต้นไม้ใหญ่ที่ถูกโค่นลง และจากนี้ไปเราจะเริ่มสืบเสาะตามร่องรอยของพวกเขา ว่ารากเหล่านี้ได้หยั่งลึกลงที่ไหน และแตกหน่อเติบโตขึ้นเป็นชุมชนใหม่ในดินแดนใดบ้าง การตามหาญาติของพระพุทธเจ้าที่เหลืออยู่ ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงแล้วครับ
บันทึกทางประวัติศาสตร์และตำนานต่างๆ ให้ข้อมูลที่แตกต่างกันไปครับ แต่พอจะจับเค้าโครงได้ว่า มีชาวสักยะหลายกลุ่มที่สามารถหลบหนีออกมาได้ กลุ่มหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งคือ กลุ่มที่นำโดยเจ้าสักยะนามว่าปันทุ ซึ่งบางตำนานกล่าวว่า เป็นพระโอรสของเจ้าอมิโตทนะ ผู้เป็นอาของพระพุทธเจ้า เท่ากับว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระองค์โดยตรง กลุ่มของเจ้าปันทุได้ลี้ภัยข้ามฝั่งแม่น้ำคงคาไปยังอีกฟากหนึ่ง และได้สร้างเมืองใหม่ขึ้นที่นั่น อีกกลุ่มหนึ่งว่ากันว่าได้หลบหนีขึ้นไปทางทิศเหนือ ข้ามเทือกเขาหิมาลัยเข้าไป ยังดินแดนที่เป็นประเทศเนปาลในปัจจุบัน พวกเขาตั้งรกรากอยู่ในหุบเขากาฐมาณฑุ
หรือที่เราจะคุ้นหูในชื่อของกาฐมัณฑุ
และพยายามที่จะรักษาขนบธรรมเนียมและเอกลักษณ์ของชาวสักยะ เอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การเดินทางของผู้อพยพเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ พวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบาก ทั้งการเดินทางที่อันตราย โรคภัยไข้เจ็บ และการต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และวัฒนธรรมใหม่ ๆ สิ่งที่พวกเขาแบกติดตัวไป ไม่ใช่แค่ชีวิตที่รอดมา แต่ยังมีความทรงจำอันเลวร้าย ความรู้สึกสูญเสีย และที่สำคัญที่สุดคือ ตัวตนของความเป็นศากยะที่บัดนี้ได้กลายเป็นทั้งมรดกและภาระไปในเวลาเดียวกัน
ในดินแดนใหม่ พวกเขาต้องเริ่มต้นจากศูนย์ จากที่เคยเป็นชนชั้นปกครองที่สูงส่ง บัดนี้ต้องกลายเป็นคนชายขอบ เป็นชนกลุ่มน้อยในสังคมอื่น แต่พวกเขาก็ยังคงพยายามรักษาธรรมเนียมบางอย่างไว้ เช่นการแต่งงานกันเองในหมู่พวกพ้อง เพื่อไม่ให้สายเลือดต้องเจือจางหายไป ซึ่งมันก็ย้อนแย้งน่าดูนะครับ เพราะธรรมเนียมนี้เองที่เป็นส่วนหนึ่งของชนวนเหตุโศกนาฏกรรมที่ผ่านมา เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วอายุคน เรื่องราวของต้นกำเนิดอันยิ่งใหญ่และโศกนาฏกรรมแห่งกบิลพัส ก็ค่อยๆถูกเล่าขานต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของนิทานปรัมปรา กลายเป็นตำนานที่หล่อหลอมอัตลักษณ์ของชุมชนผู้สืบเชื้อสายจากศากยะเหล่านี้ พวกเขากลายเป็นผู้พิทักษ์ความทรงจำของวงตระกูลที่ล่มสลายไปแล้ว แต่แน่นอนว่าการสืบค้นร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานานกว่า สองพัน ปีนั้น เป็นเรื่องที่ยากมาก เราไม่สามารถจะหาหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือหลักฐานทางโบราณคดีที่สามารถชี้ชัดลงไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ชุมชนนี้สืบเชื้อสายมาจากศากยะแห่งกบิลพัสจริงๆ สิ่งที่เราทำได้คือการปะติดปะต่อเรื่องราวจากตำนาน จากพงศาวดารท้องถิ่น และจากหลักฐานแวดล้อมอื่นๆ
ดังนั้นคำกล่าวอ้างของชุมชนต่างๆ ที่ว่าตนเองคือผู้สืบเชื้อสายศากยะ จึงตั้งอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างความจริงทางประวัติศาสตร์ กับความเชื่อทางวัฒนธรรม มันอาจจะไม่ใช่ความจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับพวกเขาแล้ว มันคือความจริงที่หล่อเลี้ยงจิตใจ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเขามานับพันปีครับ เราจะลองไปสำรวจชุมชนหนึ่งที่โดดเด่น และเป็นที่รู้จักมากที่สุดในปัจจุบัน นั่นก็คือชุมชนศากยะแห่งเนปาล พวกเขาคือใคร ใช้ชีวิตอยู่อย่างไร และมีหลักฐานอะไรบ้างที่สนับสนุนคำกล่าวอ้างของพวกเขาว่า คือญาติที่หลงเหลืออยู่ของพระพุทธเจ้า
หากเราเดินทางไปยังหุบเขากาฐมาณฑุในประเทศเนปาลทุกวันนี้ โดยเฉพาะในเมืองตาตันและกาฐมาณฑุ เราจะพบกับชุมชนหนึ่งที่ใช้นามสกุลศากยะ พวกเขาคือกลุ่มคนที่อ้างว่าตนเองเป็นผู้สืบเชื้อสายโดยตรง มาจากราชวงศ์ศากยะแห่งกบิลพัสที่ลี้ภัยมาเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน ชาวศากยะในเนปาลเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะช่างฝีมือชั้นสูง โดยเฉพาะช่างทองและช่างหล่อโลหะ งานศิลปะและประติมากรรมทางพุทธศาสนามากมายในเนปาล ล้วนเป็นฝีมือของพวกเขา และที่น่าสนใจคือ พวกเขายังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ประเพณีที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาวศากยะในเนปาลคือ บาระ ซึ่งเป็นพิธีบรรพชาสามเณรชั่วคราวสำหรับเด็กชายชาวศากยะทุกคนที่มีอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสอง ปี เด็กชายเหล่านี้จะต้องโกนผมและบวชเป็นเวลา สี่ วัน เพื่อเป็นการรำลึกถึงการออกบวชของพระพุทธเจ้า และเป็นการปลูกฝังให้พวกเขาได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนเบื้องต้น พิธีนี้ถือเป็นทางผ่านที่สำคัญอย่างยิ่ง ใครที่ไม่ผ่านพิธีนี้จะไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นชาวศากยะโดยสมบูรณ์ และจะไม่สามารถแต่งงานกับคนในชุมชนได้
นอกจากนี้พวกเขายังมีประเพณีการเลือกกุมารี หรือเทพีผู้มีชีวิต ซึ่งเป็นเด็กหญิงพรหมจรรย์จากตระกูลศากยะ ที่ถูกคัดเลือกมาเพื่อเป็นตัวแทนของเทพีทาเลจู กุมารีจะอาศัยอยู่ในวังของตนเอง และได้รับการเคารพบูชาจากทั้งชาวพุทธและฮินดู จนกระทั่งถึงวัยที่มีประจำเดือนครั้งแรก ก็จะพ้นจากตำแหน่งและกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนถึงการผสมผสานความเชื่อทางพุทธและฮินดูที่เป็นเอกลักษณ์ของเนปาล แล้วคำกล่าวอ้างที่ว่าพวกเขาคือทายาทของพระพุทธเจ้านั้น น่าเชื่อถือแค่ไหน ในทางประวัติศาสตร์แล้ว มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยากมากครับ เราไม่มีบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรต่อเนื่องยาวนานขนาดนั้น และการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อย้อนกลับไปหาบรรพบุรุษเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตาม มีหลักฐานแวดล้อมหลายอย่างที่สนับสนุนคำกล่าวอ้างนี้ในระดับหนึ่ง เช่นตำนานและพงศาวดารท้องถิ่นของเนปาลหลายฉบับ ได้บันทึกเรื่องราวการอพยพของชาวศากยะไว้ตรงกัน นอกจากนี้ การที่พวกเขายังคงรักษาประเพณีทางพุทธศาสนา และนามสกุลศากยะมาได้อย่างยาวนาน ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความพยายามที่จะรักษาอัตลักษณ์ของตนเองไว้
นักวิชาการบางส่วนมองว่า แม้จะไม่สามารถพิสูจน์การสืบเชื้อสายทางสายเลือดได้อย่างชัดเจน แต่ชาวศากยะในเนปาลก็คือผู้สืบทอดทางวัฒนธรรมอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาคือผู้ที่แบกรับมรดก เรื่องราว และความทรงจำของวงตระกูลของพระพุทธเจ้าเอาไว้ และถ่ายทอดมันจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นการมองชาวศากยะในเนปาลอาจจะต้องมองข้ามเรื่องการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไปบ้าง แล้วหันมามองในมุมของความเชื่อและอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม พวกเขาอาจจะไม่ใช่ญาติทางสายเลือดที่พิสูจน์ได้ แต่พวกเขาคือครอบครัวทางจิตวิญญาณ ที่ใกล้ชิดกับต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้ามากที่สุดกลุ่มหนึ่ง ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในโลกปัจจุบัน แล้วในประเทศไทยล่ะ มีร่องรอยของชาวศากยะอยู่บ้างหรือไม่ เรื่องนี้เป็นคำถามที่ซับซ้อนและน่าค้นหาไม่แพ้กัน ในตอนต่อไปเราจะลองขยับเข้ามาใกล้บ้านเรามากขึ้น เพื่อสำรวจตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับศากยะวงศ์ในดินแดนสุวรรณภูมิบ้านเรากันครับ
คำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะรอคอยกันอยู่ แล้วในประเทศไทยล่ะ มีผู้สืบเชื้อสายจากราชวงศ์ศากยะอยู่บ้างหรือไม่ คำตอบสำหรับคำถามนี้ต้องบอกว่าซับซ้อน และเต็มไปด้วยตำนาน มากกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดี หรือจารึกใดๆในประเทศไทย ที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจน ว่ามีกลุ่มผู้อพยพชาวศากยะเดินทางมาตั้งรกราก และสืบเชื้อสายต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีเรื่องเล่าหรือตำนานที่เชื่อมโยงดินแดนแถบนี้เข้ากับวงของพระพุทธเจ้าเลย ตำนานที่เก่าแก่และแพร่หลายที่สุดเรื่องหนึ่งคือ ตำนานสิงหนวัติกุมาร ซึ่งเล่าถึงการอพยพของกลุ่มคนไทยจากตอนใต้ของจีน ลงมาสร้างบ้านแปลงเมืองในดินแดนสุวรรณภูมิ โดยผู้นำของพวกเขาเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ในอินเดีย ซึ่งบางครั้งก็มีการเชื่อมโยงไปถึงราชวงศ์ศากยะด้วย แต่ต้องย้ำว่านี่คือตำนานที่ถูกเขียนขึ้นในยุคหลัง เพื่อสร้างความชอบธรรมและความศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้ปกครอง ไม่ใช่บันทึกทางประวัติศาสตร์ที่เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกหนึ่งเส้นทางที่น่าสนใจ คือการเข้ามาของพระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ได้มีการส่งพระสมณทูต คือพระโสนะและพระอุตระมาเผยแผ่ศาสนาในดินแดนแถบนี้ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ามีผู้คนจากแคว้นต่างๆในอินเดียติดตามมาด้วย แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดที่บ่งชี้ว่ามีชาวศากยะอยู่ในกลุ่มนั้น อย่างไรก็ตาม มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจที่ถูกเสนอโดยนักวิชาการบางท่าน คือการสืบทอดในเชิงสัญลักษณ์ หรือธรรมราชา มากกว่าสายเลือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดที่ว่า กษัตริย์ของไทยเปรียบเสมือนหน่อพุทธางกูล หรือผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก ผู้ค้ำจูนพระพุทธศาสนา
แนวคิดนี้ได้รับอิทธิพลมาจากลังกา และแพร่หลายมากในสมัยสุโขทัยและอยุธยา
ดังนั้นแม้กษัตริย์ไทยจะไม่ได้สืบเชื้อสายทางสายเลือดโดยตรงจากพระพุทธเจ้า แต่ก็ได้ทรงรับเอาบทบาทและสถานะในเชิงสัญลักษณ์ มาเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันกษัตริย์ไทยอย่างแยกไม่ออก การที่พระมหากษัตริย์ทรงผนวช หรือการที่ราชวงศ์ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนามาโดยตลอด ก็คือการสืบทอดหน้าที่ของญาติในทางธรรมนั่นเอง ทีนี้มาถึงประเด็นที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เคยมีคำกล่าวอ้างจากบางตระกูลในประเทศไทย ว่าตนเองสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ศากยะ ซึ่งมักจะอ้างอิงจากประวัติของบรรพบุรุษ ที่อพยพมาจากอินเดียหรือพม่าในอดีต แต่คำกล่าวอ้างเหล่านี้ส่วนใหญ่ยังขาดหลักฐานที่น่าเชื่อถือมารองรับ และมักจะเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาภายในครอบครัวมากกว่า
และอีกหนึ่งท่านที่น่าสนใจคือ พระอนินมานธรรมสากิโย ซึ่งท่านอนินมานเป็นชาวเนปาล เกิดในตระกูลสากยะ ตระกูลเดียวกับพระพุทธเจ้า โดยท่านบอกเคยทำการสืบวงศาคณาญาติ หลักฐานพอทราบได้ว่า น่าจะเป็นสายของพระอานนท์ที่ย้ายไปอยู่ที่กาฐมัณฑุสมัยพุทธกาล และที่เนปาลเองก็ยังมีกระจายอยู่ และนามสกุลนี้ต้องเป็นสากยะเปลี่ยนไม่ได้ ท่านเกิดวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสาม เป็นบุตรคนที่สองในพี่น้อง ชายห้าหญิงหนึ่ง พ่อเป็นช่างทอง แม่เป็นแม่บ้าน ต่อมาบ้านเปิดร้านขายของชำ ปัจจุบันพ่อเสียชีวิตแล้วจึงเลิกกิจการไป พ่อของท่านหมายมั่นตั้งใจที่จะให้ลูกชายคนโต พี่ชายของท่านบวช แต่พี่ชายสอบได้ทุนเรียนที่หนึ่งของประเทศ ไปเรียนที่อินเดีย การบวชจึงกลายเป็นท่าน
ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านอนินมานได้บวชเป็นสามเณรใช้ชื่อว่าสามเณรสุคันทะ ที่เป็นชื่อนี้เป็นไปตามประเพณีในเนปาลที่ไม่ให้ใช้ชื่อเดิม ท่านบวชอยู่ที่เนปาล เก้า เดือน พอวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็ย้ายจากเนปาลมาอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร และเป็นสามเณรถวายการปรนนิบัติสมเด็จพระสังฆราช สมณศักดิ์ขณะนั้นคือสมเด็จพระญาณสังวร ตั้งแต่ที่มาอยู่ และได้รับการประทานอุปสมบทจากสมเด็จพระสังฆราชในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และได้รับฉายาว่าธรรมสากิโย ผู้กล้าในธรรม ปัจจุบันท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามว่า พระพรหมศักยวงศ์วิสุทธิ์
การที่ท่านมาอยู่วัดบวรได้ เกิดจากการที่สมเด็จพระสังฆราชเมื่อครั้งเป็นพระศาสนโสภณ ได้เดินทางไปดูงานที่เนปาลครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้า
ร้อยสิบสาม ในตอนนั้นสมเด็จถามทางเนปาลว่าจะให้ช่วยอะไรบ้าง ประมุขสงฆ์เนปาลได้เรียนได้บอกไปว่า ขอสองอย่าง คือให้ทางไทยส่งพระธรรมทูตมาเผยแผ่ที่เนปาล สอง ให้พระเณรเนปาลมาเรียนที่ไทย ข้อแรกสมเด็จรับจะนำเข้าที่ประชุมมหาเถระสมาคม ส่วนข้อสองสมเด็จบอกว่าท่านรับได้เลย ขอให้ติดต่อและส่งมาเลย จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้ส่งมาสองรูป ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็ส่งมาอีกสาม เป็นสามเณรทั้งหมด และท่านอานินมานเป็นหนึ่งในนั้น
พระพรหมศากยวงศ์วิสุทธิ์ อนินมาน ธรรมสากิโย จึงไม่ใช่เป็นเพียงพระภิกษุที่อาจจะเชื่อว่ามีสายเลือดแห่งศากยวงศ์เท่านั้น แต่ยังเป็นปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา ผู้เป็นกำลังสำคัญในการเชื่อมโยงพระพุทธศาสนาแบบดั้งเดิม เข้ากับโลกสมัยใหม่ ได้อย่างลงตัวและงดงาม ดังนั้นหากจะให้สรุปตามหลักฐานที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็ต้องบอกว่ายังไม่พบข้อพิสูจน์ที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามหลักวิทยาศาสตร์
ว่ามีผู้สืบเชื้อสายทางสายเลือดโดยตรงจากราชวงศ์ศากยะอาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่การไม่มีหลักฐานก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการตามหาสายเลือดที่พิสูจน์ไม่ได้ อาจจะเป็นการมองเห็นมรดกทางความคิดที่ราชวงศ์ศากยะได้ทิ้งไว้ให้เราผ่านทางพระพุทธศาสนามากกว่า ไม่ว่าเราจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน หรือมีนามสกุลอะไร เราทุกคนก็สามารถเป็นญาติทางธรรมของพระพุทธเจ้าได้ หากเรานำคำสอนของพระองค์มาใช้ในการดำเนินชีวิต และบางที นั่นอาจจะเป็นการสืบทอดที่แท้จริง และยั่งยืนที่สุดก็เป็นได้ครับ
มาถึงจุดนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาตั้งคำถามสำคัญกันสักหน่อยครับ ว่าจริงๆแล้วความเป็นญาติกับพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้น มันหมายถึงอะไรกันแน่ มันคือการมี ดี เอ็น เอ ที่เชื่อมโยงกัน หรือมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น ครั้งหนึ่ง ขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ มีพราหมณ์คนหนึ่งเดินเข้ามาทูลถามว่า ใครคือญาติของท่าน พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสตอบว่าคือพระเจ้าสุทโธทนะ หรือพระนางยโสธรา หรือแม้แต่พระราหุล แต่พระองค์กลับชี้ไปยังเหล่าภิกษุและสาธุชนที่กำลังฟังธรรมอยู่ แล้วตรัสว่า
บุคคลใดก็ตามที่ประพฤติธรรม บุคคลนั้นคือญาติของเรา คำตอบนี้เหมือนเป็นการพลิกความหมายของคำว่าญาติ จากที่เคยจำกัดอยู่แค่ในวงของสายเลือดและวงตระกูล ให้ขยายกว้างออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์กำลังจะบอกว่า ความผูกพันที่แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดจากการเกิดร่วมกัน แต่เกิดจากการกระทำและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่เหมือนกันต่างหาก ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวของพระเทวทัต เขาคือลูกพี่ลูกน้อง คือญาติที่ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้ามากที่สุดคนหนึ่งทางสายเลือด แต่การกระทำของเขากลับผลักให้เขาอยู่ห่างไกลจากพระพุทธเจ้ามากที่สุด ในทางกลับกัน บุคคลอย่างพระอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งเป็นปัญจวัคคีย์คนแรกที่บรรลุธรรม ท่านไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับพระพุทธเจ้าเลย แต่ท่านคือญาติในทางธรรมคนแรกสุด
แนวคิดนี้ท้าทายค่านิยมเรื่องชาติกำเนิดและวรรณะของอินเดียในยุคนั้นอย่างรุนแรง ในสังคมที่ให้ความสำคัญกับการเกิดมากกว่าสิ่งอื่นใด พระพุทธเจ้ากลับเสนอแนวคิดที่ปฏิวัติวงการว่า คนเราไม่ได้ประเสริฐเพราะชาติกำเนิด แต่ประเสริฐเพราะการกระทำ ใครก็ตามไม่ว่าจะเกิดในตระกูลสูงส่งหรือต่ำต้อย หากปฏิบัติตามหนทางแห่งมรรคมีองค์แปดคนผู้นั้นก็สามารถเข้าถึงความประเสริฐสูงสุดได้เท่าเทียมกัน ดังนั้นการที่เราพยายามจะตามหาว่าใครคือทายาทของพระพุทธเจ้า อาจจะเป็นการตั้งคำถามที่ผิดตั้งแต่แรกก็ได้ คำถามที่น่าจะสำคัญกว่าคือ อะไรคือมรดกที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้เรา และเราจะสืบทอดมรดกนั้นได้อย่างไร
มรดกที่ว่านั้นไม่ใช่ราชสมบัติ ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง และก็ไม่ใช่ยีนในสายเลือด แต่มันคือพระธรรมและพระวินัย ซึ่งเป็นหลักธรรมสอนและแนวทางปฏิบัติ เพื่อการดับทุกข์ การสืบทอดมรดกนี้ไม่ใช่การจดจำและส่งต่อข้อมูล แต่คือการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การพยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ในชีวิตประจำวัน นั่นคือการเป็นญาติของพระพุทธเจ้า การฝึกสมาธิเพื่อควบคุมจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน นั่นคือการเป็นญาติของพระพุทธเจ้า การเจริญปัญญาเพื่อเข้าใจโลกตามความเป็นจริง นั่นคือการเป็นญาติของพระพุทธเจ้า บางทีการค้นหาที่ยาวนานของเราอาจจะนำมาสู่ข้อสรุปที่เรียบง่ายที่สุดก็ได้ครับว่า ญาติของพระพุทธเจ้าที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน อาจจะเป็นใครก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณ หรืออาจจะเป็นตัวผมเองนี่แหละ หากเราเลือกที่จะเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ ไม่ใช่ด้วยการอ้างสายเลือด แต่ด้วยการดำเนินชีวิตตามแนวทางที่พระองค์ได้ทรงชี้แนะไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนครับ
ยิ่งไปกว่านั้น ผมอยากจะชวนมองภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกครับ นั่นคือ มรดกและอิทธิพล ที่ราชวงศ์ศากยะทั้งมวลได้ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ ซึ่งเป็นมรดกที่ทรงพลัง และยั่งยืนกว่าพันธุกรรมใดๆ ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้เกิดมาในราชวงศ์ศากยะ แต่เกิดเป็นลูกชาวบ้านธรรมดา
เรื่องราวทั้งหมดจะเปลี่ยนไปหรือไม่ แน่นอนว่าการตรัสรู้เป็นเรื่องของพระปัญญาบารมีส่วนพระองค์ แต่การที่พระองค์เติบโตมาในฐานะเจ้าชาย ในแคว้นที่ปกครองแบบกึ่งสาธารณรัฐ มันได้มอบต้นทุนบางอย่างที่สำคัญให้กับพระองค์
ประการแรกคือการศึกษา เจ้าชายสิทธัตถะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดในยุคนั้น ทรงแตกฉานในศิลปวิทยา สิบแปด ประการ ทำให้พระองค์มีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจในศาสตร์ต่างๆ และมีทักษะในการคิดวิเคราะห์เชิงตรรกะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างยิ่งในการแสวงหาความจริง ประการที่สองคือความเข้าใจในอำนาจและการเมือง
การเติบโตขึ้นมาในสภาของเหล่าเจ้าสากยะทำให้พระองค์ได้เห็นกลไกของอำนาจ ความขัดแย้ง การประนีประนอม และธรรมชาติของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับการปกครองเป็นอย่างดี เมื่อพระองค์ตั้งคณะสงฆ์ขึ้นมา พระองค์จึงสามารถวางพระวินัย ซึ่งเปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญของสงฆ์ได้อย่างรัดกุมและมองการไกล สามารถจัดการกับปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหมู่สงฆ์ได้อย่างชาญฉลาด
ประการที่ สาม และอาจจะสำคัญที่สุดคือ ประสบการณ์ตรงในความสุขทางโลก การที่พระองค์ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายถึงขีดสุดในปราสาทสามฤดูทำให้พระองค์เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความสุขที่เกิดจากการเสพวัตถุนั้น มันไม่จีรัง และไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง ประสบการณ์นี้ทำให้การสละราชสมบัติของพระองค์มีความหมายและทรงพลังอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ใช่การหนีจากความทุกข์ แต่เป็นการเดินออกจากความสุขจอมปลอม เพื่อค้นหาสิ่งที่แท้จริงกว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเริ่มเผยแผ่ศาสนา
เครือข่ายของความเป็นสักยวงศ์ก็ยังมีส่วนสำคัญในการช่วยให้ศาสนาตั้งมั่นได้เร็วขึ้น การที่กษัตริย์และผู้มีอำนาจในแคว้นต่างๆ เช่นพระเจ้าพิมพิสาร หรือพระเจ้าปเสนทิโกศล ยอมรับและให้การสนับสนุน ก็มีส่วนมาจากที่พระองค์มีชาติกำเนิดที่สูงส่ง เป็นที่ยอมรับในสังคมนั่นเอง
แม้แต่โศกนาฏกรรมของการล้างวงศากยะ ก็ยังทิ้งมรดกทางความคิดที่สำคัญไว้ให้เรา นั่นคือบทเรียนเรื่องกฎแห่งกรรม และความไม่เที่ยง มันแสดงให้เห็นว่า ไม่มีใครหรือตระกูลใดจะยิ่งใหญ่ค้ำฟ้าได้ อำนาจวาสนาเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และผลของการกระทำที่ไม่ดี ย่อมย้อนกลับมาสนองไม่วันใดก็วันหนึ่ง แม้แต่กับญาติของพระพุทธเจ้าเองก็ไม่มีข้อยกเว้น ดังนั้น อิทธิพลของศากยวงศ์ถึงไม่ได้จบลงที่การล่มสลายของกรุงกบิลพัส แต่มันได้แปลงรูปไปเป็นหลักคำสอน ปรัชญา และระบบการปกครองคณะสงฆ์ที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน หลักการเรื่องความเท่าเทียมที่ใครๆก็บรรลุธรรมได้ไม่ว่าจะเกิดวรรณะใด หลักประชาธิปไตยในสงฆ์ การทำสังฆกรรม และหลักการเรื่องทางสายกลาง ล้วนเป็นแนวคิดที่ก้าวหน้าอย่างมากในยุคสมัยนั้น และยังคงทันสมัยอยู่เสมอ
มรดกที่ราชวงศ์ศากยะทิ้งไว้ให้เรา จึงไม่ใช่ปราสาทราชวังหรือทรัพย์สมบัติ แต่คือองค์ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ชีวิตของสมาชิกคนหนึ่งในราชวงศ์นั้น องค์ความรู้ที่ว่าด้วยการดับทุกข์ ซึ่งกลายเป็นแสงสว่างนำทางให้กับผู้คนหลายร้อยล้านคนทั่วโลกมาตลอด สองพันห้าร้อย กว่าปี และนี่คือมรดกที่ยิ่งใหญ่ และไม่มีวันถูกทำลายลงได้ครับ
เส้นทางของกาลเวลากว่า ยี่สิบห้า ศตวรรษ
ได้พัดพาทุกสิ่งให้เรือนรางไปจนหมดสิ้น แม้จะมีชาวศากยะในเนปาลที่สืบทอดนามสกุลและวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน แต่สายใยทางพันธุกรรมนั้นก็เป็นสิ่งที่เกินกว่าจะพิสูจน์ได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองมาหาญาติทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ คำตอบก็จะเปลี่ยนไปทันที ญาติของพระพุทธเจ้าอาจจะเป็นชาวศากยะในเนปาลผู้รักษาประเพณีบวชบระอย่างเคร่งครัด อาจจะเป็นพระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นพุทธมามกะและอัครศาสนูปถัมภก อาจจะเป็นพุทธศาสนิกชนในทิเบตที่สวดมนต์ภาวนา หรืออาจจะเป็นหนุ่มสาวชาวตะวันตกที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ในสตูดิโอโยคะ พวกเขาเหล่านี้ล้วนเป็นผู้สืบทอดมรดกทางความคิดของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น การเดินทางตามหาญาติของพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้นำเราไปพบกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่กลับนำเราไปพบกับความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ความจริงที่ว่าตัวตนและสายเลือดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน
สิ่งที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตสามารถล่มสลายและถูกลืมเลือนไปได้ แต่แนวความคิดและสัจธรรมที่ดีงามนั้นสามารถเดินทางข้ามผ่านกาลเวลา เชื้อชาติ และพรมแดนไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องราวของราชวงศ์ศากยะ สอนให้เราเห็นถึงความซับซ้อนของมนุษย์ พวกเขามีทั้งความยิ่งใหญ่ ความเสียสละ ความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงโลก ในขณะเดียวกันก็มีความหยิ่งทะนง ความขลาดเขลา และความยึดติดที่นำไปสู่การทำลายล้างตนเอง มันคือภาพสะท้อนของความเป็นมนุษย์ที่มีทั้งด้านสว่าง และด้านมืดอยู่ในคนคนเดียวกัน เหมือนกับพวกเราทุกคน สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ว่า การสืบค้นประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แก่การท่องจำวันที่หรือชื่อของบุคคล แต่มันคือการสนทนากับอดีต เพื่อทำความเข้าใจปัจจุบัน และมองไปยังอนาคต การเดินทางตามหาร่องรอยของญาติพระพุทธเจ้า อาจจะจบลงที่ความว่างเปล่าในเชิงรูปธรรม แต่ในเชิงนามธรรมแล้ว มันได้มอบบทเรียนและแง่คิดมากมายให้กับเรา บางทีคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ ใครคือญาติของพระพุทธเจ้า แต่อาจจะเป็นคำถามว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้สมกับที่เป็นญาติทางธรรมของพระองค์
ขอให้การเดินทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในโลกภายนอก หรือการเดินทางสำรวจจิตใจของตนเองนำไปสู่การค้นพบคำตอบที่มีความหมายสำหรับชีวิตของคุณเองนะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน และขอให้ทุกท่านเข้าถึงกระแสพระนิพพานไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
หากคุณอยากติดตามเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและซับซ้อนเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามพุทธศาลา เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป กดไลค์หากคุณชอบมุมมองการเล่าประวัติศาสตร์แบบนี้ และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากเห็นอีกด้านของประวัติศาสตร์เหมือนกัน สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา พบกันใหม่ตอนหน้าในพุทธศาลานะครับ สวัสดีครับ